ดูดวงชาวราศีกรกฎ จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ช่วงนี้เทวดารักเทวดาหลง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บอกได้เลยว่าโชคชะตาจัดหนักจัดเต็ม ในเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Moon นะผมจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์มันเกิดมนต์เสน่ห์นะผมไม่ได้แปลว่าจะต้องมีเสน่ห์เฉพาะกับคนด้วยกันนะผมเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็หลงไหลหลงชอบท่าน เพราะฉะนั้นต้องขอพร เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่านดวงชะตานี้ตกตำแหน่งมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าในเมื่อเทวดานางฟ้าหลงไหลก็จัดหนักจัดเต็ม มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลังนะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน สิ่งต่างๆเข้ามาประเดประดังไม่ใช่แปลว่าหนึ่งแปลว่าสอง สาม สี่ ห้าเข้ามาจัดหนักจัดเต็มยังมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรโชคชะตายังตกตำแหน่งการพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคาวบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตานี้พระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ถึงเวลาใครบางคนก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมันจะเกิดความคล่องตัวมันเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดีแล้วผมดวงชะตานี้ให้ท่านนะผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงแม้ในช่วงชะตามันอาจจะสับสนงงงวย นะผมคุณอาจจะสับสนงงงวยในโชคชะตา คุณควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นนะครับผมค่อยๆคิดพินิจไต่ตองไปอย่างช้าๆนะไม่ต้องเร่งรีบกับปัญหาต่างๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาของคุณตกตำแหน่งดาบสองคม นะครับดวงนี้ตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถือดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเกิดความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตามันตกตำแหน่งหายพิเทศ ด้วยบุญกุศลวาสนานะผมเรามาดูในต้นปีในดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Fool เพราะฉะนั้นต้นปีของคุณควรควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองนะผมถึงแม้จะเหมือนตัวตลกจะเปรียบอย่างนี้ก็ได้นะจะมีคนเข้ามาประจบประแจงเลียแข้งเลียขาแต่ว่าตัวท่านกลับได้ดีด้วยบุญกุศลวาสนานะครับขอทำนายว่าดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะในกลางปีบ่งบอกได้เลยให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตเราจะไม่โดนใครหักหลังซ้ำซ้อน เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานได้เพียงแค่ครั้งเดียวไม่เจ็บซ้ำเจ็บซ้อนในโชคชะตาพอในท้ายปีอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ่งบอกได้เลยว่ารายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษในเมื่อท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเจ็บปวดรวดร้าวอึดอัดอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงดวงชะตานี้จะต้องตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาทางด้านเรื่องโชคลาภบ่งบอกได้เลยว่าท่านจะได้รับถ้วยทองในปีนี้โอกาสทองตั้งแต่ต้นปีรับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลในกลางปีทางด้านเรื่องโชคลาภบ่งบอกได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผมเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจในกลางปีครับในท้ายปีทางด้านเรื่องโชคลาภบ่งบอกได้เลยว่าปัญหาต่างๆต้องรูดซิปปากปกปิดซ่อนเร้นมีใครบางคนแอบฟังท่านอยู่ถ้าสี่สี่ออกสี่สามขำเลยทีเนี้ยนะนั่งร้องไห้เลย นะผมสี่สองออกสี่หนึ่งทีเนี้ยร้องไห้เลยปกปิดให้ดีว่าสิ่งเราสิ่งอะไรบางอย่างเนี่ยเขาแอบฟังท่านอยู่นะผมทางด้านเรื่องธุรกิจการงานโชคลาภไปแล้วทางด้านเรื่องสุขภาพของท่านบอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ชะตานับต้องชิงไหวชิงพริบก็คือไปหมั่นตรวจเช็คสุขภาพแล้วกันระแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะผมความไม่สบายใจในกลางปีและใน นะผม ในกลางปีนะครับตะกี้นี้ต้นปีอันนี้ในกลางปีเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับภาวะ สิ่งที่จะเข้ามาทางด้านเรื่องอารมณ์ด้วยบุญกุศลวาสนานะผมเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินมั่งในต้นปีบ่งบอกได้เลยว่ามีใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายครับใส่ร้ายป้ายสีในโชคชะตาในตัวทางด้านธุรกิจการงานการเงินของคุณเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับในกลางปีทางด้านธุรกิจการงานการเงินจะได้เจอ partner ที่ดีได้เจอคนที่ใช่เจอเพื่อนร่วมหุ้นที่ดีคนที่เข้ามาสนับสนุนองค์กรของคุณคนที่เข้ามาช่วยเหลือธุรกิจการงานการเงินของคุณคุณจะได้เจอคนแบบนี้ที่เข้ามาในโชคชะตา ในท้ายปีเป็นยังไงทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี แล้วผมประสบความสำเร็จธุรกิจการงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นต้นปีให้ระวังคนคิดไม่ดี จะมาก๊อปปี้จะมาเลียนแบบจะมาทำนู่นทำนี่ทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำมายัดเยียดเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีแต่กลางปีจะเริ่มดีขึ้นพอท้ายปีจะเริ่มดีขึ้นท่านก็ต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันครับผมเอาไปปรับใช้ในโชคชะตาของท่านนะครับ ครับผมในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างดูแล้วลงล็อกเป็นไปได้ด้วยดีท่านก็ต้องริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่อยๆประดิษฐ์ประดอยงานใหม่อย่าไปทำอะไรเดิมๆทุกครั้งไปลองปรับปรุงไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนอยู่ได้ตลอดไปท่านจะทำเหมือนเดิมตลอดไม่ได้ท่านต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาตลอดว่าตลอดเวลาในปีนี้ถ้าท่านพัฒนาธุรกิจการงานการเงินของท่านจะเริ่มเป็นไปได้ด้วยดีสวนกระแสด้วยซ้ำท่านจะบอกว่าธุรกิจเศรษฐกิจไม่ดีข้าพเจ้าไม่รู้ไม่สนใจหมอซันก็ไม่สนใจเหมือนกันเรื่องเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีแต่ว่าสำคัญที่ตัวท่านนี่แหละจะประดิษฐ์ประดอยพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถูกจังหวะหรือไม่ ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าจะร่ำรวยในปีนี้ไม่รอปีหน้าข้าพเจ้าจะประสบความสำเร็จในปีนี้ไม่รอปีหน้าข้าพเจ้าจะสุขภาพแข็งแรงในปีนี้ไม่รอปีหน้าก็ออกมาฟิตนะครับออกมาสู้ครับออกมาแข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาไงครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทำในชาตินี้ไม่รอชาติหน้า ครับผมอย่าคิดว่าเดี๋ยวชาติหน้าค่อยทำแล้วกันไม่เอานะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาไปไหว้เก้าวัดเข้าวาเสริมดวงชะตาดวงชะตาไม่เปิดให้มันรู้ไป ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังบ่งบอกถึงการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องคิด ตัดสินใจอย่างทันทีทันใดอย่ารอนะครับรอเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เหรออาจารย์ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่า ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับเวลาขอพรเราก็ขอมันขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยฉับพลันภายในสามสิบวินาทีนี้ เอาอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์สามสิบเอารวยกันเดี๋ยวนี้ไปรอรวยเมื่อไหร่ชาติหน้าอธิษฐานจิตดีๆนะผมสวดคาถาเงินล้านเข้าไปนะผมอธิษฐานจิตดีๆไม่มาให้มันรู้ไป นะผมในเมื่อสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาของท่านหมุนเวียนเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายว่าดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี หมดหนี้หมดสินเจริญรุ่งเรืองวิ่งไปให้ไกลสุดขอบฟ้านะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดไลค์นะครับผมให้ค่าครูหมอซันได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ